สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดในเพจติวเข้าในสิบสุขหล่อแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้นะครับก็พอดีสอนออนไลน์นะครับ น้องช่างฝีมือทหารนะ พอดีมีข้อที่น้องเขายังติดปัญหาอยู่นะครับ ก็เลยจะมา ทำวิธีทำให้น้องเขาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นข้อที่สิบสองนะครับ มาดูวิธีการทำนะ ข้อที่สิบสองเขาบอกว่า ผู้เข้าสอบคัดเลือกนะครับนรทจำนวนสี่คน มีอายุเป็นฐานนิยมเท่ากับสิบห้านะครับอันนี้คือชุดข้อมูลตัวที่หนึ่ง นะครับ สิบห้า มัธยฐานนะครับ สิบห้าจุดห้า พิสัยคือสองนะครับจงหา x bar หรือว่าค่าเฉลี่ยใช่ไหมนะครับ ในขั้นต้นเนี่ยนะคำว่าฐานนิยมเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย ในสี่ตัวเนี่ยจะต้องมี สิบห้าเนี่ยอย่างน้อยกี่ตัวครับ ต้องมีสิบห้าอย่างน้อยสองตัวใช่ไหมนะครับจึงจะเป็นฐานนิยมได้นะครับ ทีนี้ชุดข้อมูลอีกอันนึงพิสัยถูกไหมพิสัยก็คือสอง นะครับ การหาพิสัยนั้นก็คือค่า max ลบค่า min ใช่ไหมนะครับสูงสุดลบต่ำสุดใช่ไหมสำหรับพิสัย นะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาวิเคราะห์เรียงเลยนะครับเรียง ชุดข้อมูลสี่คนนะครับ ทีนี้ พิสัยเนี่ยคือตัวนี้ ลบตัวนี้มีค่าเท่ากับสองละนะครับ และอะไรสิ่งที่จะเป็นตัวไขปัญหาสุดท้ายคือมัธยฐานนะครับซึ่งมัธยฐานก็คือค่าตรงนี้ใช่ไหมครับคำว่ามัธยฐานก็คือค่ากลางใช่ไหม นี่มัธยฐานคือตรงนี้นะครับ มันจะระบุเป็นจำนวนเลยไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับ การหาตำแหน่งของมัธยฐานสูตรคืออะไรครับ สูตรคือ p บวก n ส่วนสองถูกไหม n คือจำนวนสมาชิก สมาชิกมีสี่ตัวก็สี่บวกหนึ่งและหารด้วยสองนะครับมันก็คือห้าส่วนสองมันคือตำแหน่งที่ สองจุดห้า ตำแหน่งที่ สองจุดห้า ก็คืออยู่ระหว่างสองกับสามถูกไหมครับก็คือตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้า มัธยฐานเท่ากับ สิบห้าจุดห้า นะครับ แล้วตัวนี้กับตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ <coughs> ซึ่งตัวนี้กับตัวนี้ก็คือต้องบวกกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ต้องบวกกันได้สามสิบเอ็ดถูกไหมเออนะครับดังนั้นเนี่ย มันสันนิษฐานได้ไม่ยากนะครับว่าเอ๊ะตัวนี้ต้องเป็นเลขสิบห้า ตัวนี้ก็ต้องเป็นเลขอะไรครับเป็นเลขสิบห้าถูกไหมและสิบห้าบวกอะไรจะต้องได้เท่ากับสามสิบเอ็ด ต้องบวกสิบหกถูกไหมครับ คือเราวิเคราะห์จากต้นทุนที่เรามี วิเคราะห์จากบริบทที่มีถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นเลขอะไรต้องเป็นเลขสิบเจ็ดเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าพิสัยคือสองไง ถ้าเรากำหนดตัวนี้เป็นสิบห้าตัวนี้ต้องเป็นสิบเจ็ดเนื่องจากว่ามันต้องห่างกันสองถูกไหมครับ เออวิธีการคิดนะ ดังนั้นเราได้ชุดข้อมูลครบหรือยังครบแล้วถูกไหมตามเงื่อนไขไหมฐานนิยมสิบห้าฐานนิยมคือมีสิบห้าก็คือสิบห้า สองตัวอย่างน้อยสองตัวก็คือสิบห้าถูกไหมครับมาตรฐานคือ สิบห้าจุดห้า ถูกไหมก็ถูกเนื่องจากว่า สามสิบเอ็ด หารสองได้ สิบห้าจุดห้า และ สามสิบเอ็ด เกิดจาก สิบห้า บวกกันกับอะไรครับ สิบหก และตัวสุดท้ายคือ สิบเจ็ด ต้องเป็น สิบเจ็ด เนื่องจากว่าพิสัยคือ สอง สูงสุดลบต่ำสุด ถูกไหมครับ สิบเจ็ด ลบ สิบห้า โอเคนะครับ เราได้ชุดข้อมูลครบแล้วถูกไหม ดังนั้นเรามาหา x bar กันนะครับ นะครับ บวกกันได้ทั้งหมดคือ หกสิบสาม นะครับ ส่วนด้วย สี่ ถูกไหมนะครับ ดังนั้นก็หารกันออกมาครับ สี่ หนึ่งเป็น สี่ นะครับ อ่า ได้ สี่ เหลือ สอง ใช่ไหม อ่า เป็น ห้า เป็น ยี่สิบสาม นะครับ ใส่จุดเติม ศูนย์ อ่า เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เป็น สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ตอบข้อนี้ โอเคไหมครับ อ่า ลองไปฝึกทบทวนดูนะครับ ลองวิเคราะห์นะครับ จาก บริบทนะครับ ที่เรามีเนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอเท่านี้ก่อนเนาะ ในคลิปนี้นะครับ สำหรับน้องช่างฝีมือทหารนะครับ ข้อสอบก็จะง่ายๆนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพี่มดด้วยนะครับ สวัสดีครับ